สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ GGRov นะครับผม คลิปนี้นะครับจะมาพูดถึงฮีโร่ใหม่นะครับ spoil ฮีโร่ใหม่นะครับที่ทีมงานเขาได้ปล่อยคลิปหลุดออกมานะครับอ่าแต่ว่าคลิปนี้จะเป็นคลิปที่แสดงเฉพาะผู้ที่มีลิงก์เท่านั้นนะครับ จึงสามารถดูได้นะ เออเรามาดูดีกว่าว่ามันจะ spoil ฮีโร่จนเราเดาออกหรือว่าดูออกได้หรือเปล่านะ โอเคมาชมคลิปกันครับ เห็นคาถานี้หรือเปล่าคาถานี่ คาถาอันนี้นะครับอ่าที่ผมไปหาดูนะมันตรงกับฮีโร่ตัวนี้ นี่เจ้าพ่อมดไฟครับผมเจ้าพ่อมดตัวนี้นะฮีโร่นี่คาถานี้มันคุ้นๆกันหรือเปล่าเอ่ย คล้ายๆนะผมว่าไม่เหมือนแต่ก็คล้ายแหละเออ ผมว่าน่าจะใช่ตัวนี้แหละครับ แล้วก็ส่วนที่มันมีเขายาวขนาดไหนเขากี่เส้นนะผมไม่รู้เหมือนกันนะผมแต่ผมรู้ว่า skill มัน เป็นแบบไหนนะเพราะว่าผมดูคลิปนี้ไงเออ skill นี้นะ นี่มัน อะไรวะ เออนี่น่าจะเป็นแบบอ่า ประมาณว่า passive ของเขาน่าจะเพิ่ม damage ให้กับ skill มั้ง เออลองดูลองดู นี่ลองดูนะครับ passive เขา debuff ห้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ดเลยนะครับผม นี่ยิง skill ไปนะครับ ห้าร้อยเจ็ดสิบสี่นะครับผมเฮือเฮือยิง skill ไปเสียงดังแบบนี้นะห้าร้อยเจ็ดสิบสี่นะครับผมผมว่า passive เขาน่าจะแสดงผลนะครับนี่ ลองมาดู skill pure ๆกันบ้างนะครับว่ามันแรงไหมโอเค skill pure ๆนะครับที่ไม่ติด passive นะครับจะอยู่ที่สามร้อยหกสิบหกนะครับประมาณนั้นนะในเวลแรกๆไม่มีของนะครับแต่ว่ามันติด debuff หนึ่ง debuff นะครับสังเกตบนหัวมาหลอดดีๆนะครับมันมี debuff อ่าลักษณะคล้ายๆกับตาสัญลักษณ์ของ ulti นะครับผมผมว่ามันอาจจะมีผลพวงก็คืออาจจะทำให้ ulti แรงขึ้นตอนที่ติด debuff อันนี้นะผมไม่แน่ใจนี่ผมเดานะเว้ยที่สองนะ เออนี่ดู skill นี้นะที่ผมนับได้มันมีสามเซตหรือเปล่าลงมาสามดอกอ่ะสามครั้งอ่ะนี่ดูไหมดูไหม หนึ่ง สอง สามอ่า skill นี้มันมีสามสามรอบนะที่ลงมาตุ่มตุ่มตุ่มประมาณนั้นคล้ายๆกับดาวตกจากอุกกาบาตนะครับ อ่ามันมีลักษณะคล้ายเคียงกับของอ่าอะไรวะเตี่ยวเซียนไหมที่ยืนกลางวงแล้วก็ ulti แล้วก็มีน้ำแข็งตกลงมาครับแต่ว่าตัวนี้ดีหน่อยก็คือไม่ต้องไปยืนกลางวงให้เสี่ยงโดนตบนะครับ อ่าแต่ว่าผมไม่ทราบว่าความแรงมันจะแรงขนาดไหนนะเพราะว่าในคลิปเขาไม่ได้ทดลองกับฮีโร่นะครับผม แต่ว่าเป็น skill ที่น่าสนใจนะครับ เวลาบวกกลางวงนะยิงไปเลยตุ่ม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 ได้แรงแน่นอน โอเคครับผมไปดู ulti กันดีกว่านะครับ เนื่องจากจะให้เวลามันมากเกินไปละดู ulti ดีกว่า เออแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ โอเค มาดู ulti ดีกว่า
接受盛宴的洗礼吧！
โอ้
接受盛宴的洗礼吧！
ulti เขานะ ผมไม่แน่ใจว่ามันเป็น ulti หมู่หรือเปล่านะ เพราะว่าบางทีเราลากวงลงไปใช่ไหมปั๊มแล้วแบบมันลูกไฟตกใส่หัวเนี่ย ถ้ามันเป็น ulti หมู่ผมถือว่าโคตรแรงนะครับ แล้วก็จะมี debuff ติดบนหัวด้วยเนี่ย เห็นไหม debuff เนี่ยอ่ะแต่ว่ามันแป๊บเดียวไง ผมว่า debuff อันเนี้ยที่ skill หนึ่งอ่ายิงลงไปเนี่ย มันต้องมีเอฟเฟกต์พิเศษอ่ามันยังไง มีเอฟเฟกต์พิเศษสอดคล้องกับ ulti แน่นอนครับ อาจจะมีถ้าติด debuff อยู่อาจจะยิงแรงขึ้นอะไรก็ได้นะ แต่ว่าผมขอให้ skill ulti ของมันเป็น skill หมู่นะ เพราะว่ามันจะมีประโยชน์มาก คือ skill สองและ skill สามเนี่ย จะสุดยอดมากครับผม โอเคครับผม ผมอาจจะไม่ได้เล่นให้ดูนะครับในคลิปนี้ เพราะว่าผมไม่มีตัวละคร ผมไม่มีอ่าเซิร์ฟเวอร์จีนอะไรไต้หวันอะไรก็ตามแต่ ผมไม่มีนะ แต่ว่าผมมีพยายามหาข้อมูลมาให้ได้มากที่สุดเท่าที่ผมจะหาได้นะครับ ยังไงใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดติดตาม subscribe ช่องผมด้วยนะ แล้วก็กดไลค์กดแชร์นะครับ ขอบคุณครับ